ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการ สูบน้ำทำสวนเกษตรขนาดเล็กกันนะครับ นี่นะช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ฝนก็เริ่มขาดช่วงนะครับ พืชผักสวนเกษตรก็เริ่มเหี่ยวกันแล้วนะครับ น้ำประปา น้ำมันอะไรก็แพงขึ้นทุกวันนะครับ เราต้องหาวิธีการสูบน้ำ ด้วยวิธีการประหยัดกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นระบบน้ำขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับการทำสวนเกษตรปลูกผัก นะครับ นี่นะตอนนี้ผมมีโครงการที่จะปลูกผักบริเวณนี้นะ แต่ตอนนี้ต้องมา จัดการเรื่องแหล่งน้ำก่อนนะครับ เพราะว่า จริงๆที่บ้านผมเนี่ยนะมีสระน้ำอยู่ตรงนู้นด้วยนะที่เป็นศาลานู่นนะฮะ ระยะทางก็ประมาณ 50 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีบ่อน้ำที่บ้านตรงนู้นด้วยนะครับ เป็นบ่อน้ำเก่าที่เลิกใช้งานมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ แต่น้ำค่อนข้างใสนะครับผม นี่นะ ปริมาณน้ำที่ผมต้องการก็ไม่มากนะครับ เพียงวันหนึ่งก็ประมาณถังสัก 200 ลิตร ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับสวนผัก ที่ปลูกไว้กินเอง ที่จะปลูกตรงบริเวณนี้นะครับผม นี่นะฮะ ระยะทางก็ตอนนี้ที่ผมใช้นะผมก็ เลือกที่จะดูดจากบ่อน้ำดีกว่านะครับ เพราะว่า ดูแล้วจะใกล้กว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็สายยางพีผมก็มีจำกัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จากที่นี่ไปที่โน่นนะครับ ที่บ่อน้ำนะครับระยะทางประมาณ 40 เมตรนะครับ ผมใช้วิธีไหนในการนำน้ำมาตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ สูบน้ำปริมาณ อย่างนี้นะสัก ครึ่งชั่วโมงก็เต็มถังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเดิน ตามท่อนี้ไปนะครับ น้ำอาจจะล้นนะครับตอนนี้เพราะว่าผมยังไม่ได้จัดการเรื่อง ระบบ ในการเปิดปิดน้ำอัตโนมัติอยู่นะครับ นี่นะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาดู แหล่งพลังงานที่ใช้ในการสูบน้ำก่อนนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่นะ แผงโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 20 วัตต์ 2 แผง ต่อขนานกันนะครับ แล้วก็มีระบบ ตั้งเวลาง่ายๆนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง ครั้งหน้านะครับ วิธีการทำสวิตช์เปิดปิดอัตโนมัติโดยไม่ใช้แบตนะครับ นี่นะฮะ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ไปยัง บ่อน้ำนะครับ ตอนนี้ผมก็ เอาปั๊มขึ้นมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบ่อน้ำมันก่อนนะครับ เนี่ยเป็นบ่อน้ำเก่านะที่ว่า เลิกใช้ มาประมาณ10 ปีแล้วนะฮะแล้วก็ระดับน้ำนะครับ ที่สูบขึ้นมาก็อยู่ที่ประมาณจากที่เมื่อวานผมวัดนะครับ ประมาณ2เมตร75นะฮะจาก ตรงขอบบ่อผิวบริเวณพื้นดินนะครับลงไปถึงผิวน้ำนะผมนี่นะ2เมตร75นะครับแล้วก็ สูบขึ้นมานะครับ จากเมื่อวานผมวัดนะครับ จาก ผิวดินนี่นะฮะ ไปจนถึง ปากสายยางท่อ PE ตรงนี้ก็อีก2เมตรกว่าๆเหมือนกันนะครับ ระยะทางในแนวดิ่งจากผิวน้ำขึ้นมาก็ประมาณ 4-5 เมตรแล้วนะครับ นี่นะและส่วนระยะทางนะครับ ก็ ประมาณ40 เมตรได้นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งระยะทางเพื่อนๆผมว่าไม่มีปัญหานะครับก็ยังไงก็ ขอให้สูงไว้ก่อนนะครับถ้าเกิด ระดับสายยาง ต้นทางนะครับสูงกว่าปลายทางยังไงก็น้ำก็ไปถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปั๊มกันนะครับ นี่นะครับปั๊มน้ำที่ผมใช้ก็จะเป็นปั๊มไดอะแฟมนะครับผมนี่นะขนาดเล็กเองนะซื้อมา100 กว่าบาทนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเอามา1ตัวแล้วนะครับเอามาใช้กับ เป็นระบบ รดน้ำอัตโนมัติระบบหมอกนะครับผม ซึ่งแรงใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคปั๊มนี้กันคร่าวๆนะครับ นี่นะฮะ ซื้อมารู้สึกว่าจะอยู่ที่150 บาทนะช่วงนั้นถือว่าไม่แพงนะ เป็นปั๊มระบบ 12 โวลต์นะครับกินไฟอยู่ที่3 แอมป์นะครับ ได้ปริมาณน้ำอยู่ที่6 ลิตรต่อนาทีนะครับผมแล้วก็ ความสูง รู้สึกตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ9 บาร์นะผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า จำไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเทียบ ให้เห็นภาพก็คือประมาณ ตีคร่าวๆก็1 บาร์ก็1 เมตรนะครับ9 บาร์ก็สูบได้แนวดิ่งประมาณ9 เมตรนะครับผม ครับ ปั๊มตัวนี้นะครับปกติแล้วนะครับ การใช้งานส่วนใหญ่คนจะเอาไปใช้ในการทำ ปั๊มพ่นยาหรือว่าปั๊ม ทำหมอกนะครับผม ช่วยเพิ่มความชื้นนะครับผม นี่นะฮะ แต่ผมเห็นว่า มันสามารถสูบในแนวดิ่งได้ด้วยนะครับ ก็เลยเอามาใช้ดูนะครับ ที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราใช้ปั๊มตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็คง นี่นะเห็นนะนี่คือเป็น ตะแกรงกันเศษ ฝุ่นเศษดินนะครับเข้าไปนะครับ เพราะว่าระบบปั๊มของไดอะแฟรมจะเป็น แผ่นยาง เป็นผ้าปั๊มยางนะครับ ซึ่งหากมีเศษฝุ่นหรือเศษอะไรเข้าไปติดนะครับ จะทำให้ ปั๊มทำงานผิดพลาดนะครับผม นี่นะฮะ ก็ถ่วงเหล็กให้จมน้ำไปด้วยนิดหน่อยนะครับผม สำคัญนะครับเวลาเพื่อนๆใช้ปั๊มแบบนี้ก็คือ ต้องใส่ตัวกรองด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 10 กว่าบาทเองนะฮะ และหากว่าเพื่อนๆเอาไปใช้ กับบ่อน้ำที่มีน้ำขุ่นนะครับ ยังไงก็ต้องใส่ไว้นะครับตัวนี้นะสำคัญมากนะครับผม นี่นะครับ ลองเปิดให้ทำงาน ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สูบขึ้นมานะครับ ประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ ผมมาวางไว้บนกล่องโฟมนะครับ เพราะว่าปั๊มนี้ถ้าโดนน้ำเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับผม แต่ที่ว่าต้องเอาไปก้นบ่อเพราะว่า ท่อด้านที่เราสูบน้ำนะครับ ผมไม่อยากจะให้ ยาวนะครับ เพราะกลัวน้ำจะไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยให้ไปวางบนผิวน้ำน่าจะดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ประมาณ6 ลิตรต่อนาทีนะครับ เหมาะสำหรับ การทำเกษตรขนาดเล็กนะครับผม ซึ่งไม่ต้องการ น้ำมากนะครับ นี่นะฮะ ก็หย่อนลงไปบนท่อพีนะครับ ขอให้ยก สายต้นทางให้สูงกว่าปลายทางก็พอนะครับ นี่นะ ไปตรงโน้นเลยนะครับ เปิดประมาณวันละ1 ชั่วโมงครับ ปั๊มนี้ก็ค่อนข้างทนพอสมควรนะครับ แล้วก็มีราคาค่อนข้างถูกนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมหลีกเลี่ยงที่จะใช้ แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ราคาไม่แพงแล้วนะครับ แบต ซะมากกว่านะที่ว่าจะมีราคาสูงกว่า แล้วก็ใช้งานได้สั้นกว่านะครับ ก็เลยหาวิธี ใช้แผงโดยตรง น่าจะง่ายกว่านะเพราะว่าแผงหนึ่งเนี่ยนะอายุการใช้งานก็ 10-20 ปีนะครับ ส่วนแบต ก้อนหนึ่งนะครับ ใช้ 30 ปีก็พังแล้วนะครับ นี่นะฮะ เอาไว้ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางในการ สูบน้ำ ขึ้นที่สูงนะครับ สำหรับการทำเกษตรเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ต่อเพื่อนๆนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ